นี่ครับคือคนที่ถ่ายภาพอยู่บนภูด่านทองแล้วก็โพสต์ลงไปใน Facebook ที่ผมไปเห็นแล้วผมได้เข้าไปถามว่า
รู้สึกว่าหินก้อนนั้นงามแฮงน่ะนะ
แม่นหินก้อนนั้นอยู่ไสได้พระอีลอกเนาะ
ค่ะ จ้าได้อีหลอกให้ไอ้จุ๋มไอ้จุ๋มเป็นคนถือ
เออ
ไอ้จุ๋มเป็นคนถือเอาจุ๋มจุ๋มหินก้อนนี้คืองามคักแท้คือเป็นคือนกแท้จุ๋มก็เลยว่า
โอ้
ค่ะบัดนี้ก็เลยให้เธอแล่นเข้าไปถ่ายรูปมากับสายฝนมันก็ปล่อยลงมาพอดีฝนตก
ครับ
ตอนที่ถ่ายนั่นหันโทรศัพท์น่ะหันเอายางมัดกับอันถุงไว้พร้อมเนี่ยหัน <laughs> มันบ่ค่อยชัดปานใดเด้อนั้น
เพราะว่าฝนตก
จ้าฝนตก
เอ อ
ก็เลยให้จุ๋มถ่ายถ่ายแล้วก็เลยโอ้โพดมึงก็น่าก็เลยว่า
อืม
นั่นล่ะก็เลยมันมันก็เลยทีไปทีมา
<laughs> เป็นลูกสาวผู้นำต้องบอกว่าผู้บุกเบิกสร้างบ้านหนองผักแวนให้เป็นบ้านหนองผักแวนเท่าซุมื้อนี้แล้วก็พอพอแล้วพอเราเป็นปีใดเอะ
สามเก่าจ้ะสองห้าสามเก้า
มาฮอดปี
มาหอดปีห้าปีนะสามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ค่ะ
จากสามเก่ามาฮอดสี่สิบสี่
ค่ะ
เป็นห้าปี
เป็นห้าปีแล้วก็ควบกับอบตนำเนาะสมัยนั้น
เออ อื
ควบอบตถูกควบประธานสภา
ม ครับอีมีพอเราซื้อหยังเกาะ
คำสิงสถาวร
คำสิงสถาวร
จ้ะ
ซึ่งตอน
ผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านหนองผักแวน
เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกบ่น้องแวนแล้วก็ได้รับรางวัลแหนบทอง
ค่ะได้รับรางวัลแหนบทองคำปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
แล้วก็อยู่ในช่วงนั้นนี่เพิ่นเป็นผู้นำนี่ ถือว่า ไอ้พระราชินีพันปีหลวงเพิ่นได้เสด็จมาพร้อม
แมนค่ะแมนค่ะ
อืม ถือว่าเป็นเป็นผู้บุกเบิกบ้านหนองผักแวน
โอ้ย ไอ้คำสโลแกนที่เราตั้งไว้บ่น่าเชื่อว่ามันสิมีมือนี้
แต่ก่อนแม่นบ่เจ้าเจ้าเจ้าก็ได้ยินมาแต่ก่อนเลยแม่นบ่
แม่นค่ะเรามาเรา แม่นค่ะมาฮอดหนองผักแวนเราก็เป็นคนลุกเลยมาเอาพ่อเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังนี่เดี๋ยวพออันอันตั้งสโลแกนของบ้านหนองผักแวนสิก้อนเราอะ
เรา
ตอนนั้นบ่ทันได้เป็นหมู่บ้านเด้ค่ะ
จื้อจื้อ จื้อได้อยู่บ่
ไอ้เจื้ออยู่ค่ะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นตั้งว่าจังไดสโลแกน
ตอนแรกเลยเราตั้งเลยว่าภูเขาด่านทองหนองผักแว่นแดนสาวงาม
เออ
ถิ่นสยามนามลือเรื่องเมืองโพไซ
อืม
ที่แรกนี่เราตั้งแดนสาวงาม
เออ
บ้านนี้หันเราก็จังพักหลังๆมาเราก็จังมาเปลี่ยนโอ้เบิ่งวิวเบิ่งหยังแล้วเอาเปลี่ยนเป็นแดนสวยงามดีกว่าเราว่ะแต่สาวก็งามอยู่แล้วก็ว่า
อ๋อ
<laughs> แต่เปลี่ยนเป็นแดนสวยงามดีกว่าเราวะ
โอ้ก็แสดงว่าเพิ่นเห็น มันมีคำว่าภูด่านทองมาตั้งแต่ใด
ค่ะ
คำว่าด่านทองนี่
ค่ะ
อืม
เอ้าตอนตอนตอนที่ปีใดนอปีสี่ปีสี่ศูนย์นี่ประมาณปีสี่ศูนย์นี่แหละพ่อได้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้สองปี
ครับ
อันพี่น้องบ้านบ้านดอนม่วงนะคะ
อืม
เพิ่นขึ้นมาหาเห็ดเพิ่นกะมองมองมองทีไอ้ที่เพิ่นไปเบิ่งน่ะมันก็เป็นถ้ำมันเป็นถ้ำแต่ว่ามันเป็นแบบรูปหมอนนะคะเป็นทองเหลืองอารามเลยเราบ่กล้าเอา
อืม โอ
เราบ่กล้าเอาเราก็ลงมาเราลงมาหาพ่อหนูนี่ล่ะเรามาโอ้ยอันนั้นพ่อเราว่าอันข่อยเห็นอันมันเป็นคือรูปหมอนนี่ล่ะเป็นทองเราว่า
้ เออ
แต่คนอื่นที่ไปนำกันกับเราก็บ่เห็น
โอ
ขึ้นไปอีกบ่เห็น้เลยบัดนี้
ครับ
แต่ปรากฏการณ์ตอนนั้นนั่นหัน
นั่นนั่น
บ่น่าเชื่อเด้อค่ะตั้งแต่กี้ตั้งแต่สมัยตั้งแต่มาอยู่ที่แรกนั่นหนูกระทันเนาะ
เออ
หนูกระทันตั้งแต่กี้เราพามาตั้งแต่หนูอยู่ปปห้า ปห้าหนูก็เรียนอยู่บ้านเลาะ
อืมอืม แต่แต่ขึ้นมาอยู่หนองผักแว่นแต่แต่อยู่บ่หา
แม่นค่ะเที่ยวเที่ยวเรียนอยู่บ้านเลาะวันพระนี่วันพระนี่หันภูด่านทองนี่สิหุ่งแบบ เหลืองเป็นเป็นแบบทองเลยแบบสมกับภูด่านทอง
โอ้ สามารถสามารถแนมเห็นจากหมู่บ้านเฮานี่แนมเห็นได้เลย
แม่นค่ะ
แสดงว่าที่มาคำว่าภูด่านทองน่าจะมาจากตรงนั้น
แม่นค่ะ คิดว่าเป็นเป็นตรงนั้นแหละ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าพอเรายังอยู่นี่เจ้าหนูเสียดายแห้งถ้าพอยังอยู่นี่โอ้ยภูด่านทองไปกับอ้ายนี่ได้แบบได้สวยงามแห้ง
นี่ก็ถือว่าเป็นบุญเก่าที่เพิ่นสร้างไว้แล้วล่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราเป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว
รุ่นรุ่นนั้นผู้นำเพิ่นมีมีไผแน่ที่ที่ที่ผู้ที่ผู้นำรุ่นนั้น
มี พ่อหนูพ่อคำสิงสถาพร
อีพออีอีพอคำสิงสถาวรนี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ซอยคนที่หนึ่ง
ผู้ซอยคนที่หนึ่งกะพ่อคำดีจันเทพ
พอคำดีจันเทพ
ค่ะผู้ซอยคนที่สองกะ พ่อคำบายวรพุทธ
พอคำบายวรพุทธ
แล้วก็ พ่อรส ก็มีสองคนไอ เรากะอดีตอบตคำพันธ์อักษร
ผู้หนึ่ง
ค่ะแล้วก็ผู้ซอย ไอ ศิริกรสายทอง
อ๋อสิ
อดีตค่ะ
ครับอืมอย่างนั้นคือยุคสร้างบ้านแปลงเมือง
แม่นค่ะ
โอ้ครับผมเอานี่ครับผู้ที่ พาผู้ที่โพสต์คลิปลงไปแล้วผมได้ตามหาหินหินก้อนที่บรรทาย จนได้กลายมาเป็นภูด่านทองในปัจจุบัน นะครับกระจากนี่ละห้อยตีนห้อยมือผู้เฒ่าผู้แก่โดยเฉพาะอีพ่อคำสิมสถาวรเท่านี้ละอีพ่อคำสิงเนาะ
บ่คิดบ่ฝันเลยเลยค่ะว่าสิได้อัน ผู้อัน หินก้อนนั้นนั่นสิได้มาเป็นภูด่านทองให้พี่น้องได้แบบว่าได้ฮู้กันทั่วถึงนะ
แมนเป็นบุญเก่าครับที่อีพ่อเพิ่นสร้างไว้
ค่ะ
อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
จากความฝัน นานวัน เหมือนเป็นจริง คนเก็บเหตุกับก้อนหิน เรื่องราวหลายสิ่ง เกิดขึ้นมากมาย จะหนาวจะร้อน เหมือนอยู่ ข้างกาย บ่าวอัน น้องชายเฝ้าคอยดูแล แม่อยากเกตแก้ว พ่อครู ท่านบอก ไม่ดีคัดออกคนใช้ ทำให้เห็น ลูกหลานแม่ฟ้าหลวงทดแทนคุณแผ่นดิน ตาคำสิงท่านบอก ภูด่านทองน้องผักแม่น แดนสาวงามน้ำลือลือ เมืองโพไซ ผู้นำเด่น นำบ้านเมือง สู่ความเจริญ แม่ยาเกต แก้วพอ สาวัง เหมือนตกมนต์ ดัดที่ฐานลายโหง มีหลายคน สมดังใจปอง จากหินก้อนหนึ่ง ตะเคียนต่อหนึ่งสื่อนำความเชื่อคิดดีอยู่ได้ คิดร้าย กระเด็นซ่อนเร้น น่าติดตามฮักแพงปันสุข สู่การพัฒนา จิตอาสา เรื่องเล่าพ่อใหญ่สา ภูด่านทองฮักแพง เออ